เตรียมตัวให้พร้อม ใกล้วันเลือกตั้งใหญ่ 7 กรกฎาคมนี้ ตำรวจจัดเต็มมาตรการรักษาความปลอดภัยเข้มข้น พร้อมประกาศห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั่วประเทศ ตั้งแต่ 6 โมงเย็นวันเสาร์ถึง 6 โมงเย็นวันอาทิตย์ ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกสูงสุด 6 เดือน ปรับสูงสุด 10,000 บาท เตรียมตัวใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างโปร่งใสกันนะครับทุกคน แล้วคุณล่ะ คิดว่ามาตรการนี้จะช่วยให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างราบรื่นแค่ไหน
สะเทือนอโศก ปั้นจั่นก่อสร้างกลางกรุงเกิดล้มถล่มใกล้ห้างดัง เป็นเหตุให้คนงาน2รายบาดเจ็บสาหัส โชคดีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าช่วยเหลือได้ทันท่วงที เหตุการณ์นี้ชวนให้ตั้งคำถามถึงความปลอดภัยในงานก่อสร้างที่ยังคงเป็นปัญหาต่อเนื่องในไทย เราควรมีมาตรการป้องกันอย่างไรบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย
ปฏิบัติการสกัดกั้น อดีตสมาชิกอบต.เชียงราย ถูกจับพร้อมเงินสดกว่า 64,000 บาท ส่อพิรุธซื้อเสียงในการเลือกตั้งครั้งล่าสุด พบธนบัตร 500 และ 100 บาท พร้อมรายชื่อชาวบ้านในครอบครอง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอพานจังหวัดเชียงราย เจ้าหน้าที่กำลังขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการ งานนี้ต้องลุ้นกันต่อว่า ใครคือผู้อยู่เบื้องหลังความไม่ชอบมาพากลนี้ ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณกันได้เลย
โค้งสุดท้ายก่อนหย่อนบัตร เหล่าหัวหน้าพรรคการเมืองเร่งลงพื้นที่กรุงเทพปลุกเร้าประชาชนให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งปลายสัปดาห์นี้ ต่างอ้อนวอนขอคะแนนเสียง และหวังให้ประชาชนเชื่อมั่นในนโยบายที่นำเสนอ โดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยที่เน้นย้ำความสำเร็จของโครงการรัฐที่ผ่านมา ขณะที่พรรคอื่นๆ ก็จัดขบวนคาราวานสร้างสีสัน ก่อนลุ้นผลโหวตช่วงค่ำคืนนี้ คุณล่ะ พร้อมจะกาเบอร์ไหนแล้ว
ไทยกำลังจะเข้าคูหาเลือกตั้งที่เผชิญหน้ากับความผันผวนทางการเมืองครั้งใหญ่ พรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาชน คือสองคู่แข่งสำคัญที่ชิงชัยกันจัดตั้งรัฐบาลหลังยุบสภาเดือนธันวาคม 2568 การเลือกตั้งครั้งนี้จึงเป็นหมุดหมายชี้วัดทิศทางอนาคตของประเทศ ตำรวจพร้อมรับมือทุกปัญหาการเลือกตั้งเพื่อความสงบเรียบร้อย ใครคือผู้ชนะที่แท้จริง ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลย
ไทยกำลังก้าวสู่ช่วงเวลาสำคัญของประเทศ ฝ่ายธุรกิจและประชาชนต่างคาดหวังว่ารัฐบาลใหม่จะยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นจริงหรือไม่ โดยเฉพาะเศรษฐกิจที่พึ่งพาการท่องเที่ยวอย่างหนัก และเผชิญปัญหาการบริโภคภายในอ่อนแอ ผู้เชี่ยวชาญชี้ปัญหาขาดกลยุทธ์การท่องเที่ยวที่ชัดเจน และเรียกร้องให้แต่งตั้งมืออาชีพเข้ามาบริหารกระทรวงหลัก ชวนคุณคิดว่ารัฐบาลใหม่จะตอบโจทย์ความคาดหวังนี้ได้แค่ไหน ร่วมแสดงความคิดเห็นกัน
เมื่อโลกดูเหมือนสั่นสะเทือน เราอาจรู้สึกกังวล แต่ทุกสิ่งเป็นไปตามกาลกระบวน ความทุกข์เกิดจากใจที่ปล่อยไปตามอารมณ์ ไม่ได้มาจากเหตุการณ์ภายนอก ถ้าเราตั้งสติอยู่ในจุดนั้น จากนั้นจึงได้เห็นสาเหตุและหยุดความทุกข์ สติไม่ใช่การหลีกเลี่ยง แต่เป็นการดูแลใจให้สงบ ขอให้คุณมีสติทุกครั้งที่เผชิญความเปลี่ยนแปลง จงเป็นผู้เฝ้าดู ไม่ใช่ผู้ติดตาม
เวที Game Jam and Comic Unite 2026 ระเบิดพลังนักสร้างสรรค์ไทยสู่สายตาเอเชีย กว่า 1,500 ชีวิต ประชันไอเดียสุดปังใน 48 ชั่วโมง สร้างเกมและ comic สุดล้ำ สอดผสานเทรนด์ดิจิทัลและอัตลักษณ์ชาติ สู่โอกาสโกอินเตอร์ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ไทยให้ก้าวไกล สู่ระดับโลกกันครับ แสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่าง
เบื่อไหมกับความเชื่อเดิมๆที่ว่าคะแนนสอบคือใบเบิกทางสู่ความสำเร็จ ผู้เชี่ยวชาญเผย 3 คุณสมบัติทองคำของว่าที่เศรษฐีในอนาคต ที่ไม่เกี่ยวกับเกรดเลยสักนิด เด็กที่ล้มแล้วลุกไว ช่างสงสัยและคิดเป็น และเก่งคนเข้าใจอารมณ์ จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความมั่งคั่งอย่างแท้จริง พ่อแม่สร้างได้ที่บ้านง่ายๆ อย่ารอช้า ลองไปเช็คกันเลยว่าลูกคุณมีคุณสมบัติเหล่านี้หรือไม่ แล้วมาแชร์มุมมองของคุณกัน
ภาพครอบครัวสุดอบอุ่นของนางเอกสาวแพทริเซียกูดกับสามีนักธุรกิจ โน้ตวิเศษ และลูกๆสุดน่ารัก น้องเอลิเซีย พี่สาวแฟชั่นนิสต้าตัวน้อย และน้องแพทริก หนุ่มน้อยสุดหล่อ เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนคลับถึงความน่ารัก และความเป๊ะของคุณแม่หลังคลอด ที่ยังคงความสวยไม่เปลี่ยน จนหลายคนยกให้เป็นไอดอล หลังจากนี้เตรียมพบกับโมเมนต์น่ารักน่ารักของครอบครัวนี้อีกเพียบ แล้วคุณล่ะ ประทับใจโมเมนต์ไหนของบ้านนี้ที่สุด ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย
พลาดไม่ได้ พรบกกตออกมาตรการเด็ดขาด ผู้มีสิทธิเลือกตั้งสสและประชามติที่ไม่ไปใช้สิทธิ วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ต้องรีบแจ้งเหตุภายในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ ผ่านช่องทางออนไลน์ หรือที่ว่าการอำเภอ หากไม่ดำเนินการเสี่ยงถูกจำกัดสิทธิทางการเมืองนานถึง 2 ปี ใครพลาดต้องรู้ รีบตรวจสอบและแจ้งเหตุเพื่อรักษาสิทธิของคุณ แล้วคุณล่ะ เคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหม ร่วมแชร์กันในคอมเมนต์
ขลึงเอกกัมพูชาคือต้นกำเนิดว่าวเมื่อ 2,000 ปีก่อนจริงหรือ ตรวจสอบข่าวชัวร์พบว่าไทยไม่ได้ลอกเลียนแบบอย่างที่กล่าวอ้าง ว่าวเป็นวัฒนธรรมร่วมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ไทยมีพัฒนาการว่าวของตนเองมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนเป็นเอกลักษณ์ ทั้งว่าวจุฬาและว่าวปักเป้า กรมศิลปากรยืนยันว่าไม่มีหลักฐานว่าไทยลอกเลียนแบบขลึงเอกของกัมพูชา
ข้อมูลดังกล่าวบิดเบือนความจริงเพื่อสร้างความขัดแย้ง คุณคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย ใครจะเชื่อว่าความเท่ของน้องมะลิมาจากการช้อปปิ้งเสื้อตัวเก่งแค่ 10 บาท โบแวนดา แม่ของน้องมะลิ ภูมิใจสุดๆ เมื่อลูกสาวสุดที่รักในวัย 13 ปี คว้าเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตมือสองมาใส่แบบโอเวอร์ไซส์ กลายเป็นแฟชั่นนิสต้าตัวน้อยที่ดูดีมีสไตล์เกินราคา เรียกว่าเป็นอีกโมเมนต์น่ารักน่ารักที่พิสูจน์ว่าคนจะสวยใส่อะไรก็สวย แถมยังเป็นแฟนคลับตัวยงของปอทฤษฎี คุณพ่อผู้ล่วงลับอีกด้วย มาร่วมแชร์สไตล์แฟชั่นสุดคูลของน้องมะลิกันในคอมเมนต์นะคะ
เรื่องน่าขนลุกที่เกิดขึ้นกับครอบครัว 7 ชีวิต บาดเจ็บสาหัสเกือบตายหมู่จากเครื่องดื่มที่คิดว่าดีต่อสุขภาพ ต้นเหตุมาจากนมแพะสดที่ซื้อจากข้างทาง โดยไม่ได้นำไปต้มฆ่าเชื้อทำให้เชื้อบลูเซลลาเข้าสู่ร่างกายโดยตรง โรคนี้ร้ายแรงถึงขั้นทำลายระบบต่างๆ และอาจถึงแก่ชีวิตได้ สถิติชี้ว่าน้ำนมดิบมักปนเปื้อนเชื้อโรคได้ง่าย ชวนให้คิดว่าคำว่าธรรมชาติปลอดภัยเสมอไปจริงหรือ ลองแชร์ประสบการณ์หรือความเห็นของคุณกัน
พระเอกหนุ่ม นายณภัทรได้ฤกษ์ขายรถหรูคู่ใจ Porsche สีฟ้าสุดคลาสสิก พร้อมป้ายทะเบียนเลขสวย ที่ทำเอาแฟนๆ อดใจไม่ไหว ต้องซูมดูในภายในกันรัวๆ ด้วยความอลังการงานสร้าง ดูแลอย่างดี สภาพนางฟ้าจนหลายคนชมว่าสวยทั้งคนขายและรถ ใครได้ไปโชคดีสุดๆ ขณะที่เจ้าตัวกำลังทุ่มเทให้โปรเจกต์ใหม่ เพื่อเซอร์ไพรส์แฟนๆ ที่คิดถึง ยิ่งเห็นไลฟ์สไตล์สายลุย ก็ยิ่งน่าติดตามว่าจะมีอะไรมาให้ว้าวอีกบ้าง ใครอยากเป็นเจ้าของรถสวยๆ คันนี้ หรืออยากรู้โปรเจกต์ใหม่ของหนุ่มนาย คอมเมนต์มาคุยกันหน่อย เคยสงสัยไหมว่ามนุษย์จะปั๊มลูกในอวกาศได้หรือเปล่า ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่ายังเร็วเกินไป สภาพแวดล้อมสุดขั้วทั้งแรงโน้มถ่วงที่แปรปรวน และรังสีคอสมิก อาจส่งผลร้ายต่อระบบสืบพันธุ์ และพัฒนาการของทารก แม้เทคโนโลยี IVF จะก้าวหน้า แต่ร่างกายเรายังไม่พร้อมรับมือความเสี่ยงที่มองไม่เห็น การวิจัยและกฎจริยธรรมจึงจำเป็นก่อนที่เราจะขยายเผ่าพันธุ์สู่ห้วงอวกาศ คุณคิดว่าไงกับการมีทารกอวกาศ ร่วมแสดงความคิดเห็นกัน โลกแฟชั่นสะเทือน นางแบบดาวรุ่งวัย 21 ลูกสาวอดีตนักเตะดังสเปน คริสติน่า เปเรส กันเซนโก ถูกพบเสียชีวิตอย่างกระทันหันในบ้านพักที่มาลากา สร้างความเสียใจให้กับครอบครัวและวงการ ที่เพิ่งสูญเสียดาวรุ่งพุ่งแรงที่เริ่มต้นเส้นทางตั้งแต่อายุ 14 ปี และเคยเฉิดฉายบนรันเวย์ระดับโลกมาแล้วมากมาย แม้สาเหตุเบื้องต้นคาดว่ามาจากธรรมชาติ แต่การจากไปก่อนวัยอันควรนี้ทำให้หลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่ามีปัจจัยอื่นแอบแฝงหรือไม่ ร่วมไว้อาลัยและแสดงความคิดเห็นถึงการสูญเสียครั้งนี้ได้เลย แค่ 3 ปี AI อาจถึงทางตันบนโลก อีลอน มัสก์ฟันธงว่าการเติบโตของ AI ต้องการพลังงานมหาศาลจนทรัพยากรโลกไม่พอ ทางรอดเดียวคือการย้ายศูนย์ข้อมูลไปสู่อวกาศ ที่มีแสงอาทิตย์ให้ใช้ตลอด 24 ชั่วโมง ต้นทุนถูกลงถึง 10 เท่า ฟังดูเหมือนนิยาย แต่ด้วยการลงทุนมหาศาลใน AI เรื่องนี้อาจใกล้ความจริงแค่เอื้อม คุณคิดว่าไง มาแชร์ความคิดเห็นกัน
คุณแม่ใจหายวาบเมื่อรื้อใต้เตียงลูกสาวมอต้น แล้วเจอวัตถุต้องสงสัย ทั้งยาง ผงขาว และใบตรวจโรงพยาบาล คิดไปไกลถึงยาเสพติด แต่ชาวเน็ตเฉลยชัดเจนว่า ทั้งหมดคืออุปกรณ์รักษาสิวแบบบ้านๆ ที่วัยรุ่นแอบใช้ เพื่อความสวยความงาม กลายเป็นเรื่องน่าเอ็นดู ที่สะท้อนความต้องการพื้นที่ส่วนตัว ความเข้าใจจากพ่อแม่ ลองเล่าประสบการณ์วัยทีนของคุณในคอมเมนต์ได้เลย
จับตา 8 กุมภาพันธ์ 2569 วันประวัติศาสตร์ที่จะมีการเลือกตั้งสสพร้อมประชามติ หลังปิดหีบ 17 นาฬิกา คาดเริ่มนับคะแนนทันที และเผยผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ ได้ตั้งแต่ 18 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไป ผ่านระบบ ECT Report 69 ที่แม่นยำและรวดเร็ว สามารถติดตามผลคะแนนสดๆ แบบเรียลไทม์ได้ที่เว็บไซต์กกต คุณพร้อมสำหรับวันสำคัญนี้หรือยัง ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง และแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลย
เกิดอะไรขึ้นเมื่อนนกุลโชว์ภาพเลือกตั้งนอกเขตที่เกาหลีใต้ แต่กลับเจอชาวเน็ตจับผิดทำเอาเกิดดราม่าเสียงแตก ประเด็นคือการถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งในคูหา จนเกิดการถกเถียงกันอย่างหนัก ว่าทำได้หรือไม่ได้กันแน่ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญบางส่วนชี้แจงว่า การถ่ายภาพซองบัตรก่อนลงคะแนน ไม่ใช่เรื่องผิดกฎ เพราะไม่ใช่การเปิดเผยผลการลงคะแนนที่กาเบอร์ใด งานนี้ทำเอาหลายคนอยากรู้ถึงกฎการเลือกตั้งนอกประเทศกันเลยทีเดียว ใครที่เคยมีประสบการณ์คล้ายๆกัน มาแชร์กันหน่อยสิครับ
มหกรรมโรงพยาบาลแบรนด์แกร่งระดับโลกปี 2026 มาแล้ว Johns Hopkins Medicine ครองแชมป์สมัยที่ 2 ติดต่อกัน กวาดคะแนน 83.3 คะแนน ความเชื่อมั่นผู้ป่วย บุคลากรแถวหน้า และทุนวิจัยล้วนสำคัญ University Health Network โดดเด่นด้านการรักษา ส่วนชาริเต้จากเยอรมนีนำด้านการวิจัย เอเชียและตะวันออกกลางก็มาแรงน่าจับตา โรงพยาบาลใดในดวงใจคุณบ้าง มาแสดงความคิดเห็นกัน
ข่าวดีส่งท้ายปี พระเอกหนุ่มอนันดาเอเวอริงแฮม ขึ้นแท่นคุณพ่อป้ายแดงเต็มตัวแล้ว หลังภรรยาสาว นิชชา ให้กำเนิดทายาทตัวน้อย เผยภาพแรกที่คุณพ่ออุ้มลูกชายด้วยความรักเปี่ยมล้น พร้อมประกาศความรู้สึกสุดซึ้งถึงลูกน้อยว่า จะดูแลด้วยทุกสิ่งที่มี ขอต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัว สู่โลกกว้างอย่างอบอุ่น เชื่อไหมว่าหนุ่มใหญ่วัย 59 ปีคนนี้ หน้าเด็กจนเหมือนเพิ่งอายุ 20 กว่าๆ เคล็ดลับสุดปังของเขาไม่ได้อยู่ที่โบท็อกซ์ แต่อยู่ที่การเลี่ยง 9 อาหารตัวร้ายที่ทำลายความอ่อนเยาว์ ทั้งขนมปังขาว อาหารทอด ฟาสต์ฟู้ด ไปจนถึงเครื่องดื่มน้ำตาลสูง แต่หันมากินผักผลไม้สดแทน แถมยังมีเคล็ดลับอื่นๆ ที่น่าทึ่งอีกเพียบ คุณล่ะ มีเคล็ดลับชะลอวัยแบบไหน มาแชร์กันหน่อย ความเชื่อเรื่องไข้ทับระดูที่ว่าห้ามฉีดยารักษาจนอันตรายถึงชีวิตนั้นจริงหรือไม่
จริง ๆ แล้วในยุคการแพทย์ปัจจุบัน อาการไข้ที่มาพร้อมประจำเดือน สามารถรักษาได้ตามปกติ ทั้งการทานยาหรือการฉีดยาหากจำเป็น โดยแพทย์จะเป็นผู้พิจารณา การสระผมก็ทำได้ปกติ เพียงแต่ต้องดูแลร่างกายให้อบอุ่นเท่านั้น หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการรักษา ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเสมอ คุณเคยมีประสบการณ์ไข้ทับระดูแบบไหน แชร์กันในคอมเมนต์นะคะ
อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อเหล่าตัวแม่แห่งวงการบันเทิงแท็กทีมกันออกทริป เจนนี่ พอล่า เจนสุดา คริสหอวัง วุ้นเส้น พร้อมด้วยพลอยเฌอมาลย์และโอซาแวง นัดรวมตัวปาร์ตี้สุดเหวี่ยง ก่อนจะปิดท้ายค่ำคืนด้วยภาพสุดไวรัล เมื่อพวกเธอเหมาตุกๆเที่ยวเยาวราช ทำเอาคนทั้งถนนต้องหันมอง เพราะความสวยที่จัดเต็มขนาดนี้ สวยสะกดทุกสายตาจริง ๆ ค่ะ อยากเห็นโมเมนต์แบบนี้อีกไหมคะ คอมเมนต์บอกกันหน่อย
พลิกชีวิตจากดราม่า หนุ่มดวงเฮงคว้า iPhone 17 Pro Max งานเลี้ยงบริษัท หวังเซอร์ไพรส์เมีย แต่สุดท้ายถึงกับอึ้งเมื่อแกะกล่องเจอแค่กระเบื้องสองแผ่นกับลูกอม งานนี้คนจัดงานแจ้งเหตุผลสุดพีคว่า แค่แกล้งสร้างสีสัน แต่กลับกลายเป็นการทำลายความเชื่อมั่น ซ้ำยังเจอชาวเน็ตถล่มยับ ชี้เป็นการกระทำที่ล้ำเส้นเกินไป ผู้เสียหายชี้แจงไม่ได้ต้องการค่าเสียหาย แต่ขอแค่คำขอโทษอย่างเป็นทางการ ฝันร้ายครั้งนี้จะจบลงอย่างไร ใครคือผู้รับผิดชอบกันแน่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกัน
เคยสงสัยไหมว่าทำไมคนจีนบางคนถึงมีนามสกุลยาวกว่าปกติ ทำความรู้จักแซ่สองพยางค์กลุ่มนามสกุลหายากที่สืบทอดมานับพันปี มีที่มาจากตำแหน่งราชการ ชนกลุ่มน้อย หรือแม้แต่ภูมิศาสตร์ สะท้อนความหลากหลายทางวัฒนธรรมจีนได้อย่างน่าทึ่ง ปัจจุบันมีสัดส่วนน้อยกว่า 1%ของประชากรเท่านั้น คุณรู้จักแซ่สองพยางค์ที่โดดเด่นคนไหนอีกบ้าง ลองแชร์กันหน่อย
อย่าเพิ่งเชื่อ โซเชียลแห่แชร์รัฐบาลไทย เตือนฝรั่งเศสปมดินแดนไทย กัมพูชา แต่เอ๊ะ เรื่องจริงหรือข่าวปลอมกันแน่ ตรวจสอบด่วนพบว่าข้อมูลนี้ถูกบิดเบือน บุคคลที่อ้างไม่ใช่ตัวแทนรัฐบาลไทยแน่นอน นโยบายหลักยังคงเน้นเจรจาคู่ขนานกับกัมพูชาโดยตรง ไม่มีการเปิดศึกกับประเทศที่ 3 แล้วแบบนี้ใครกันที่ปล่อยข่าว ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย
จับตา นางเอกดัง หวงรื่ออิง ลดเกรดรับซีรีส์แนวตั้ง หลังเคยเกือบเสียโฉมจากอุบัติเหตุ จนถูกมองว่าขาลงหรือทางรอด หลังเคยรับบทนำซีรีส์ฟอร์มยักษ์ ปัจจุบันตลาดซีรีส์สั้นกำลังบูมเป็นโอกาสใหม่ หวังว่าเธอจะสร้างตำนานบทใหม่ได้หรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย
ศึก One Friday Fights 141 เกิดอะไรขึ้น โจฮันกาซาลี นักสู้ชาวมาเลเซีย คว้าชัยชนะแบบหืดจับ แม้ฟอร์มอาจไม่จัดจ้านเหมือนเคย แต่เขาก็แสดงสปิริตนักสู้ คว้าชัยแบบเอกฉันท์ย้ำชัยชนะ 2 ไฟต์ติดเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2023 ส่วนคำพูดหลังเกมสุดเดือด ประกาศกร้าวพร้อมชนทุกคน คุณคิดว่ายังไง คอมเมนต์มาบอกกันเลย
ช็อกวงการ น้องชายแชมป์ ONE อย่างอาลิฟซอเดชพันธ์ ปรากฏตัวพร้อมน็อกเอาท์สุดโหด อาดัมซอเดชพันธ์วัย 17 ปี ระเบิดฟอร์มสุดยอดในการแข่งขัน One Friday Fight 141 ด้วยลูกเตะก้านคอ พาทีมวาลิดสนุซี่ หลับกลางอากาศคว้าโบนัส 350,000 บาทไปครอง นี่คือการชนะน็อกครั้งแรกของเขาในรายการนี้เลยนะเนี่ย คุณคิดว่าอนาคตของอาดัมจะเป็นอย่างไรต่อไป คอมเมนต์มาบอกกันเลย
เกิดอะไรขึ้นที่สกีดาวฮิลชาย ฟรานโจ วอนอัลเมน พลิกโค่นนักกีฬาเจ้าบ้านคว้าทองแรกโอลิมปิกฤดูหนาว สร้างประวัติศาสตร์ให้สวิตเซอร์แลนด์ด้วยความเร็ว 145 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โค่นแชมป์โลกและเจ้าถิ่นที่ทำผลงานดีมาตลอด คุณคิดว่าเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนในรายการต่อไป